องค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์ ตั้งอยู่เลขที่ 85 หมู่ที่ 8 ถนนประชาอุทิศ จังหวัดพิษณุโลก โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2539 มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 11.26 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรราว 5,914 คน โดยปัจจุบัน นายดำรง จุ้ยทรัพย์ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกขององค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์ ตำแหน่งงานที่ดิฉันได้รับมอบหมายคือ ได้ปฏิบัติงานบริหารทั่วไปของสำนักปลัด โดยดำรงตำแหน่งธุรการ และนักพัฒนาชุมชน โดยหน้าที่ของงานธุรการที่ได้รับมอบหมายคือ ดูแลงานเอกสารสารบรรณต่างๆ ลงรับหนังสือจากหน่วยงานภายนอก ลงรับหนังสือคำร้องทั่วไป คุมฎีกาเกษียณหนังสือ และร่วมจัดกิจกรรม กับร่วมจัดการประชุม ให้กับทางหน่วยงานอบต. ในส่วนของงานด้านพัฒนาชุมชน ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนยากไร้ และเด็กแรกเกิด ด้วยการสอบถามข้อมูลและกรอกข้อมูลให้ เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้ความช่วยเหลือ อีกทั้งยังได้เข้าร่วมการอบรมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นแนวทางในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมค่ะ โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุ จัดทำมาขึ้นเพื่อให้ผู้สูงอายุในตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ให้รู้ถึงสิทธิและสวัสดิการ ความสัมพันธ์ของการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องสิทธิและสวัสดิการต่างๆ ที่ผู้สูงอายุควรได้รับตามที่ภาครัฐจัดให้ รวมถึงแนวทางการเข้าถึงบริการดังกล่าวอย่างถูกต้องและครบถ้วน โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้กลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่ดังกล่าว ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของตนเอง เช่น การรับเบี้ยยังชีพ การใช้สิทธิบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้า การเข้าถึงบริการทางการแพทย์สำหรับผู้สูงอายุ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากกองทุนหรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ โดยผลสรุปหลังจากการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะ โดยมีจำนวนผู้สูงอายุที่เข้าร่วมนั้นจำนวน 41 คน มีการประเมินระดับความพึงพอใจของโครงการผ่าน Google Form จากผลการประเมินพบว่า ผู้เข้าร่วมได้รับความรู้เกี่ยวกับสิทธิพื้นฐาน สวัสดิการภาครัฐ และแนวทางการเข้าถึงบริการที่จำเป็น ภายในกิจกรรม มีการบรรยายจากวิทยากร พร้อมทั้งมีช่วงถามตอบ เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจน ผู้สูงอายุที่เข้าร่วมอบรมนั้นได้มีส่วนร่วมในโครงการที่จัดขึ้น ส่งผลให้เกิดความตระหนักรู้ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับนั้นไปใช้ได้จริง อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมความรู้และความมั่นใจให้แก่ผู้สูงอายุในการใช้สิทธิและสวัสดิการของตนเองนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภวิกาบุญลักษมณีนะคะ ฝึกสหกิจศึกษาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์ค่ะ สำหรับคำถามที่ว่ารุ่นน้องควรเดินตามรอยไหม ดิฉันคิดว่าควรเดินตามรอยค่ะ แต่ให้คะแนนอยู่ที่8เต็ม10นะคะ เพราะว่าที่นี่สอนงานดีโอเคค่ะ รุ่นพี่ที่เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็พี่ที่อยู่ในสำนักปลัดนะคะ เพราะว่าดิฉันทำงานตำแหน่งธุรการแล้วก็พัฒนาชุมชน ก็จะอยู่ในสำนักปลัดเนาะ พี่ๆทุกคนใจดีค่ะ คือไม่ได้มีแค่พี่เลี้ยงนะคะ ที่สอนงานพี่ๆคนอื่นก็คอยสอนคอยชี้แนะค่ะ โดยงานที่ทำนะคะ ก็จะเป็นงานธุรการและพัฒนาชุมชนตามที่บอกไปเนาะ แต่ว่าจะไปลง detail ที่งานธุรการมากกว่า เพราะว่าเดิมทีแล้วอะงานพัฒนาชุมชนอะจะมีเด็กฝึกที่ฝึกก่อนหน้าเราก็คือเพื่อนม.พิบูลค่ะ ก็เขาได้ทำตำแหน่งพัฒนาชุมชน แล้วก็ตรงสายของเขาด้วยเพราะว่าเขาเรียนเอกพัฒนาชุมชน ส่วนเราเป็นพัฒนาสังคมเนาะ แต่ว่าเราจะเน้นที่งานธุรการค่ะ ก็จะได้ดูแลเรื่องงานสารบรรณงานเอกสาร พวกลงรับคุมฎีกา อะไรบลาบลาบลาประมาณนี้ค่ะ ส่วนพัฒนาชุมชนก็ส่วนมากก็จะมีการไปแค่ลงพื้นที่ ก็กรอกทะเบียนแบบลงอพมสมาร์ทนะคะ ให้แก่ผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมประมาณนี้ค่ะ ก็สาเหตุที่ให้8เต็ม10นะคะ เพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์นั้น จะไม่มีการจ้างงานนิสิตที่ไปฝึกสหกิจศึกษาต่อนะคะ เพราะว่าตำแหน่งเหมาจ้างที่นี่เต็มหมดแล้วค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะมาฝึกสหกิจศึกษาที่องค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์ก็เชิญได้เลยนะคะ แอบกระซิบว่าไม่ต้องกลัวเรื่องการปรับตัวค่ะ เพราะว่าพี่ๆที่นี่ใจดีค่ะ เดี๋ยวเราก็สามารถละลายพฤติกรรมได้เองค่ะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย